ได้โปรดเถอะพี่อย่าบูลลี่ผมเลยแกต้องดมตบฉันข้อหาไม่ยอมให้ค่าอาหารกลางวันกับฉันนะ
ยังเหม็น
โอ้
อื
ยทุกคน
ม
ดูนั่นดิไอ้แว่นโดนอีกแล้วอะ
โอ้โฮ Noob อะ
เฮ้ยน่าสงสารน่ะทำไมต้องไปแกล้งเขาด้วยอ่ะไอ้เหยิน
นั่นน่ะดิเฮ้ยพวกนายอะอย่าไปแกล้งไอ้แว่นได้ไหมล่ะถ้าแกไม่อยากโดนมันไอ้แว่นละก็อย่ามายุ่งจะจะจะฟ้องคุณครูแน่โหตายเถอะตอนนี้เนี่ยในโรงเรียนของเรามีสังคมแห่งการบูลลี่ไอ้เจ้านี่เนี่ยคือหัวโจกบูลลี่ number one เลยนะเนี่ย
ใช่
อื้อฮือ
ไอ้คนขี้แกล้ง
อุ้ยขมคอแทน
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ฉันคิดว่านะฉันจะฮะ
เออตอนแรกฉันคิดว่าหน้ามันเป็นสิวอย่างเดียวทำไมไอ้ตรงแขนนี่คืออะไรอ่ะ
โอ้ตรงแขนก็เป็นสิวด้วย
ยุงกัด ผื่นขึ้น ผื่นขึ้น
นี่ดีกว่าทุกคนฉันคิดว่าเราควรไปฟ้องคุณครูก่อนที่เจ้าแว่นเนี่ยจะขมคอตายไปเถอะรีบเข้าไปในห้องกัน
ไม่ใช่แค่แว่นนะ
มามามา
เอ
ฉันด้วย ผมมาก
ไปเถอะเฮ้ยไอ้เนิร์ดฉันรู้นะว่าแกไปฟ้องครูทำไมแกถึงไม่เอาค่าอาหารกลางวันมาให้ฉันล่ะฮะพวกเราไม่มีสักหน่อยเราจะคาบเรียนนี้ส่งเงินทั้งหมดมาอุ้ย
อุ๊ย
นี่มันคงเป็นผลกรรมที่พวกเราไปยุ่งกับไอ้แว่นสินะ
โอ้โห
ดูเหมือนว่าไอ้เจ้านั่นเนี่ยมันจะบูลลี่เราไปด้วยโอ้โ
ใช่
เฮ้ย แต่
ห
แต่เขาบุลลี แต่เขาก็สามารถเรียนเก่งกีฬาดีนะ ดูดิเพื่อนมีป้ายแบบเกียรติยศเต็มไปหมด
โอ้โห นักเรียนดีเด่นเหรอ
ฉันว่าเขาน่าจะยัดเงินคุณครูมากกว่านะเนี่ยดู
โอ้โฮ
โหเขาได้แบบเหมือนแข็งแกร่งอะ
เดี๋ยวนะ นายดูบนกระดานดิ
ไหม
ทำไมอะ?
จิมมี่คลาส
นี่มันคือคลาสของจิมมี่อย่างนั้นเหรอ
ห้าม
ว่ามันเป็นนักเรียนหรือเป็นครูเนี่ย
เฮ้ยมันเขียนกระดานบอกว่าจะไม่มีใครออกจากที่นี่ได้เด็ดขาดแล้วค่าอาหารกลางวันทุกอย่างต้องเอาไปให้มันทั้งหมดอ่ะ
เอ้
โอ
ย
้
เฮ้ย
โ
เราโดด
จะ
ห
เรียนก็ไม่ได้แล้วเนี่ย
มันดูโหดจังเลยนะ
นั่นน่ะดิ เอาเป็นว่าตอนนี้พวกเรารีบออกไปหาคุณครูใหญ่ก่อนดีกว่าฉันคิดว่านะถ้าเกิดว่าคุณครูใหญ่รู้เรื่องนี้แล้วก็เขาจะต้องช่วยพวกเราได้แน่ๆไปแล้ว
ใช่โอ้ย
เฮ้ยไอ้พวกเด็กน้อยคิดจะไปไหนฮะ
เฮ้ย Oh no!
เฮ้ย
ฉันบอกแล้วไงว่าห้ามให้ใครออกจากห้องเรียนเด็ดขาดและต้องเอาเงิน
ใคร
เอ้า
ค่าอาหารกลางวันมาเฮ้ยเฮ้ย
จะไปอยู่
ขึ้นมาข้างบนเพื่อน
เอาขึ้นดิเหรอ
ขึ้นมาข้างบน
เฮ้ยเอาหัวเอ๊ะ
ขึ้นมาเร็ว
แก
อ่ะ
โอ้ยแกฮ่าตัวแกอ้วนเกินกว่าที่จะเข้าไปตรงนี้เอ้ยมันหายไปแล้วอะ
อ่า
Teleporting หายไปเลย
หายไปไหนกันนะเนี่ยเอาล่ะตอนนี้พวกเรานะคะผม
ค่อย ๆ ไปนะ
มาที่ทางโถงทางเดินของห้องเรียนว่าแต่เจ้านั่นเนี่ยมันขุดพื้นออกไปแล้วก็ทำเป็นหนามแบบนี้เพื่อไม่ให้เราออกไปอย่างนั้นเหรอ
นี่มันโรงเรียนจริงๆเหรอ
โห
ก็
เนี่ย
ลงทุนนะ
นี่มันกะแกล้งเพื่อนแบบ
เหมือนเป็นคุกอย่างนั้นเลยอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
เจอกันหลังเลิกเรียนนะจ๊ะโอ้มีป้ายโปสเตอร์สุดเท่อะไร
อุ้ยจุ๊บแจง จุ๊บแจงร่วง
จุ๊บแจงลงไปแล้ว
โอ้ยจุ๊บแจงไม่ระมัดระวังเลย
ฉันก็จะตกใจอะดิ
เข้ามาอีกห้องหนึ่งแล้วเออเจ้ย ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกแกหนีไป
อุ๊ย
ฉันจะควานหาพวกแกแล้วบีบให้ไส้แตก
โอ้โฮ นี่มือทะลุมิติมาเลยอะ
แล้วดูในตู้ดิ
ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้
ลองให้ช่วยดูไอ้
ย
มีคนอื่นโดนเหมือนกัน
มีคนอยู่ในล็อกเกอร์ด้วยแฮะ น่าจะเป็นไอ้แว่นแน่เลยอะที่โดนแกล้งไปเถอะ
โอเค
มันจะเอาอาหารกลางวันใช่ไหมนี่แน่ฉันเก็บเงินเลยฮ่าฮ่าโอ้โห
สล็อตสล็อตฉันอยากรู้อ่ะถ้าสมมติว่าเราโดนมันจับไปเราจะตายไหม
ว่าไง
โอ๊ยอ้าว
ไม่อะ
อ้าว
โอเค
โอ้
ไม่น่า
ไปดี
จะไปเก็บเงิน
รอด
กว่า
จะไปเก็บ จะไปเก็บเงิน โถ่เอ๊ย
เฮ้ยฉันจะบีบพวกแก
อุ้ย
บีบพวกแกให้ไส้ปลิ้น ระวังนะ นี่มันมีไอตัวทุบหนามด้วย
โอ้โฮมีกระบองหนาม
ฉันจะไม่ยอมเป็นเหยื่อของแกอีกต่อไป
เฮ้ยเพื่อน
ว่าไง
ล็อกเกอร์มันตก
ฮะเอาจริง
ตก
เอา
อุ๊ย ๆๆ
เออ
เหรอ
โอ้นี่มันคือกับดักที่จะทำให้พวกเราตกลงไปในหนามตายยังไงล่ะ
ดีนะ
ตอนนี้เราต้องผ่าน
เออ
ทั้งล็อกเกอร์แล้วก็
ดินสอ
เออดินสอสุดแหลมคมนี่ไปได้
เราจะช่วยพวกเขาได้ไหม
เรียบร้อย
พวกเขาที่เขาโดนขังอยู่ในตู้ล็อกเกอร์นั่นน่ะ
ตอนนี้เรา
ฉันว่าต้องฟ้อง
ไว้
ช่วยตัวเองก่อน
ครูอย่างเดียวแล้วล่ะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
โอเค อันนี้ดินสอสี
นี่คือบันไดแห่งสี รึบ
ปากกาเมจิก
ระวังระวัง
เฮ้ย
ปากกาเมจิก
บันไดเรือนรางบันไดเรือนราง
ระวังสีมันหาย สีมันหาย
เฮ้ย
สีมันไล่หายหมดแล้ว
Let's go ทุกคนอึ๊บ ฉันมาถึงชั้นหนังสืออันใหญ่เบ้อเร่อ
อู้
โอ้โฮ
แล้วอะตอนนี้เราน่าจะมาเกือบครึ่งทางแล้วโอ้โหดูเจ้านั่นดิ
หมดเลย
มันเอามือควานเรื่อยๆเรื่อย
อู้
เฮ้ย มันแกล้งคนที่อยู่ในตู้
ถ้าเราโดนจับนะ
มัน มันแกล้งคนที่อยู่ในตู้อยู่
ๆนี่ฉันจะผลักตู้นี่ฉันจะทุบตู้ได้โปรดช่วยฉันด้วย
เอ้ย
โอ้นี่
ระวังอย่าโดนมือมันละกันนายจะทำอะไรตู้ล็อกเกอร์ได้ก็ได้แต่อย่าทำพวกเรา
โอ้โฮเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ระวัง
ถูกต้อง
ทุกคน
มีอะไรอะ
ฮะ
ฉันว่ามันแปลกๆนะนายหันไปมองข้างหลังนั้นเราเห็นสองมือใช่ไหม
ใช่
เออ
เราดูข้างหน้าดิ
มันมีสี่มือยังไงล่ะมันแบบ มันเป็นปีศาจปีศาจ
มันเป็นโฟ
รู้จัก
ร้าย
อาร์ม
รู้ รู้ รู้จัก Stand เปล่า ผู้ใช้ เออ เหมือนไว้ร้ายอะ
อาจจะเป็นทศกัณฐ์
โอเค
โอเค
เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราต้องหยิบโต๊ะนักเรียนนะมาต่อเป็นทางเพื่อขึ้นไปฝั่งนู้นน่ะน่ะเห็นไหมตรงนั้นน่ะ
อ๋อ มิน่าล่ะประตูออกไม่ได้เนี่ย
โอเค ฮึบ วางไว้ตรงนี้ปั๊บ
อืมเราไม่ต่อที่เดียวกับนายหรอก
อันนี้
เดี๋ยว น น นายแย่งที่เรา
เออนายชอบแย่งที่เพื่อน
ใช
เรีย่บร้อยแล้ววู้
ได้มาได้แล้ว
ฮึบ
โอเค อุ้ยโต๊ะนักเรียนนี่แบบว่ายกง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวทำไมวางไม่ได้
มันเบาไง
แน่นอน
มันโต๊ะนักเรียนหรือว่าแผ่นกระดาษมันโต๊ะพลาสติกเลยเอ้ย เฮ้ยพวกแกตรงนั้นน่ะฮะ
เอ๊บ
เฮ้ยฉันเจอตัวพวกแกแล้วว้ายทุกคนระวังนะ
สล็อตหนีไป
ไอ้เจ้าบูรี่ตัวแม่มันอยู่ตรงนี้ ตอนนี้มันใส่เสื้อพังด้วย
ช่วยด้วย
ฉันเปิดประตูเรียบร้อยแล้วฉันเก็บเงินก่อนไม่เงินค่าอาหารกลางวันของไอ้แว่นฉันจะเอาไปให้แว่น
เฮ้ย
อย่า
โอ้
อย่าเอาเงินพวก
เงินของฉัน
โๆ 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 ๆ
นั้นไป
เงินของฉัน
แน่จริงก็เข้ามาดิแน่จริงก็เข้ามา
เว้
งั้นเราออกไปดิงั้นเราออกไปหามันดิ
ไม่เอาจ้า
ว้า
แล้วนี่มันอะไรเนี่ย Danger Hot Lava ด้านหน้าเป็นลาวาที่ระอุไปด้วยโต๊ะเรียน
แล้วโรงเรียนนี้มันทำไมมันถึงมีลาวาอยู่ด้วย
อ่าฮ่า
นั่นดิ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ้าเอาตาย
อ้าว
อ้าว ตัวแตกกันหมดเลย
อ้าว กำลังอยากรู้เลยว่าลงอะไรไปว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
จึ๊บ
จริง
ถ้าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
เฮ้ย สล็อต จะบอกข้างหลังเสื้อเขาเขียนว่า two crews four school
ว้ายโอ้โหอย่าเพิ่งเรียกฉันดูสิเพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังกระโดดอยู่เกือบตาย
ตายเหรอ
อ๋อเสื้อเขาบอกว่าแบบเขาเขาเขาเจ๋งเกินไปที่จะมาโรงเรียน
โห
ๆอ๋อเขาได้เป็นอาจารย์เลยเหรอ
ฉันว่าเขาน่าจะเป็นลูกผอแน่เลยอะทำไมโรงเรียนนี้ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นคุกนรก
ลูกผอ
ใช
อืม่
โอเค
แล้วนี่อะไรอ่ะ
จิมมี่เอ๊ะ
อุ๊ยมันโดดดึงได้ด้วยอ่ะ
เอ๊ะ ลาวากำลังจะระอุขึ้นมาพวกแกกำลังจะตาย
เฮ้ย
ไม่นะ พวกเราต้องขึ้นไปที่
เฮ้ย
จริงเปล่า
สูง
แล้วเราต้องโดดไอ้ยังลบดึงนี่เหรอ
ใช่โดดยางลบหนึ่งยังไม่พอลาวาค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วโอ้โหเดี๋ยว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 
ใช่ เฮ้ยเฮ้ย อ่ะอ่ะ
โอ้
ทางเดินตรง
อ่ะ
โห
นี้มันขยับได้ด้วยอ่ะ
อ่ะ
อ้า
โอ้โห
เออ
มีคนตกไปแล้วหนึ่ง
ย
มันโหด
จะไม่มี
รีบ
อ่ะมันโหดอ่ะ
วันตกลงไปเด็ดขาดดึบ
มาเร็ว
โอเคเรียบร้อย
เร็วรีบวิ่ง
เฮ้ย ลองดูนี่หน่อยเป็นไง
โอ้ยเลื่อย
โอ้มีใบเลื่อยด้วยใบเลื่อย
เอา
ระวังนะ
ติดเลือด
มาจากไหนอะไปเรื่อยสนิม
ลอง
ตายเถอะ
อ่ะ
เหมือนได้วงจันทร์
มันไม่ใช่สเนปไม่ไหมโอ้โหเกือบนายนายเกือบ
โดนทีเป็นบาดทะยักเลยนะ
ดังดังของฉันเมื่อกี้เกือบแมบแล้วเมื่อกี้
จุดแมววะจมูกหาย
โอเค เสร็จแล้วก็ปีนขึ้นไปทางฝั่งของล็อกเกอร์และหนังสือไปต่อไปต่อ
เออ
เอ
ขึ้นมาเร็วพวกนาย
อฉันอยากออกไปจากที่นี่เราจะมาช่วยนะแว่น ทุกคนที่อยู่ที่นี่จะไม่มีสังคมเป็นการบูลลี่เด็ดขาดฉันจะฟ้องครูฟ้องแม่ฟ้องทุกคน
เราต้องช่วยแว่น เราต้องช่วยตัว
ฉันจะปิดโรงเรียน
อ่า
เองด้วย
นี้
อี
เฮ้ย
โอ้โห
นี่อะไรอืม
โอ้โห
อะไรอ่ะ โอ้โห
อืมฉันจับตามองพวกแกอยู่เสมอ นั่นสลามใช่ไหมนั่นน่ะ
เขียวขนาด
ฉันว่าน่าจะ
มือฉันเ
นี้
ขี้มูกนะ
อง เหมือนมันกำลังรอเราอยู่อะแล้ว ฉันเห็นว่ามันไม่ใส่เสื้อผ้าด้วย
โอ้โห
มันจะบูลลี่โดยการถอดเสื้อผ้าให้เราดูอย่างนั้นเหรอ
โอ้
โอ้โห
เขียว
อย่าเลยดี
ไม่เอาอะ
อย่างเงี้ย
กว่า
ตาบอด
ไม่ใช่มีแต่หัวเหรอเพื่อนไม่ใช่มีแต่หัว
น้ำมูกเขียวอย่างเงี้ยเป็นหวัดนะ
ขอ
ฉันเห็น
มี
เป็นหวัดนะ
มันแล้วฉันซื้อจมูกตามเลยอะ
มีเชื้อไวรัสนะอย่างเงี้ย
นี่ฉันเห็นมันแล้วฉันอยากกินลอดช่องอะ
แหละ
<coughs> ไปเถอะทุกคน ตรงดันเจียนนี้เนี่ยน่าจะสุดทางแล้วล่ะพวกเราน่าจะออกไปสู่โลกแห่งความจริงได้แล้ว
โอ้โหข้างล่าง
โอ้โห
แล้วจะโดด
ว่า
โอ้ย
โดดลงไปเลยได้ไหม
ไม่น่านะ
โดดลงไปเลยได้ไหม
อุ้ยอ้าว
โดดลงไปนายจะเจอกับลาวะนั่นไงฉันเจอแล้วใครใครตัวแตกหนึ่งคน
อ่าฉันรอดฉันโดดลงมาเลย
โดดได้โดดได้แต่นายต้องเล็งให้ถูก
อ้า
เออ
เฮ้ย
มีคนตายด้วยแหละเมื่อกี้ฉันเห็น
เฮ้ย พริ้ว
ถ้านายชิดอะนายจะสามารถผ่านมันได้อย่างง่ายดาย
อ๋อ
ใช่
ยูฮูยูฮูยูฮู
โอ้โหอะไรพี่ไม้นายนายมีอารมณ์มาเต้นดีกว่านะ
สนุกไง
ร้อนไงฮะ
ร้อนจะตาย
นายสังเกตไหมว่าอุปกรณ์การเรียนของที่เนี่ยคือมันแข็งแกร่งมากเลยนะ มันโดนลาวามันยังไม่ละลายเลยอะ
ใช่และแถมมันยังแบบใหญ่โตมโหฬารด้วย
จริง
อ้าว
ดูล็อกเกอร์ดิใหญ่กว่าความเป็นจริง
อ้าว มีคนแตก
มันให้คนเข้าไปซ่อนหรือเปล่า
แต่เราน่าจะซ่อนในนี้ไม่ได้นะเพราะว่าลาวามันจะทำให้อุปกรณ์พวกนี้มันจมดินลงไปเห็นไหมเนี่ยล็อกเกอร์จมลงไปแล้ว
โอ้ แล้วฉันไปไม่ได้อะเพื่อนล็อกเกอร์ฉันหาย
เอ๊ะ
โธ่
รอแป๊บ
รอก่อน รอก่อน
ร้อยมันขึ้นมาก่อนดิมันจะจุ่มลาวาแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาแล้วนั่นอะไรน่ะ
เอ๊ะ
ดินสอสองบี
โอ๊ย
ดินสอทุบนรก
ถ้าโดนไปแล้วจะดำ
ไม่ฉันคิดว่ามันน่าจะเจาะกะโหลกของเราให้สมองมันแหลกออกมาทำไมพวกนี้มันใช้แบบอุปกรณ์การเรียนในการทรมานคนอย่างนั้นน่ะเหรอ
เขา
บ้า
ใช้
อยากจะสื่อว่า
เอ้ยนี่มันสังคมแห่งการบูลลี่
เขาอยากจะสื่อว่าทุกอย่างในห้องเรียนน่ะในโรงเรียนน่ะเขาก็เอามาบูลลี่รังแกคนอื่นได้
ได้หมดทุกอย่างเลย
เฮ้ยแล้วดูนั่น
ตั้งแต่สมุดยันดินสอ
โหอย่างกับดิสโก้เทคตืดตืด
ใช่
เฮ้ย
ตืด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 
ว้าว
อ้าว
ตืดตืดว่าแต่แล้วเราจะไปยังไงอะ
แล้วเฮ้ย ล็อต ล็อต เรามีสูตร เรามีสูตร
สูตรอะไร
นายยืนซ้ายสุด
ทำไม
สายสุดเหรอ
เออ ซ้ายสุดตอนที่อยู่ อยู่ข้างบนนั้นน่ะ ยืนซ้ายสุดไม่โดนแน่นอน แล้วอะ
อ้ออะ
ไม่
อ้าว
ตายก่อนเพื่อนเลย
ยังไม่ทันได้ขึ้นเลย
อือฮึ
อ้าเอา
เอาจริงนะก็แค่หลบ
โอ้ยฉันวิ่งไม่ทันดูดิไอ้แผ่นนั้นน่ะมันค่อนข้างเร็วอะ
หลบไปเรื่อยๆมันก็ไม่โดนอยู่แล้วไม่ต้องซ้ายสุดหรอก
ฉันคิดว่ามันต้องแบบวิ่งล็อกหลบอะ
มันหลบไปเรื่อยมันก็ไม่โดนแล้ว
<chuckles> นี่ไง
รอฉันก่อนเถอะพวกนาย
เย้
ตอนนี้แหละถึงเวลาแล้ว
ทุกคนเต้นเต้นรอสล็อต
ไปเลยสล็อต
เอา
อ้าว เป็นไรอะ ทำไมโดนอะไรอะ?
อะไร
อืม
นายขาจุ่มมาดิ
อ๋อต้องโดด
โถ่
ต้องโดดข้าม
ย
มันจะเดิน เดิน เดินขาจุ่ม
มาแล้ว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 ตอนนี้แหละเอ๊ะมาเลยวู้ฮู้
เย่
อุ้ยหลบได้ง่ายจริงๆด้วยพี่กิตมาอยู่ที่ริมซ้ายมือ
โอ้โฮไงสูตรเรา
เฮ้ย มันเฉี่ยวหัว ฉันเห็นมันเฉี่ยวหัวนายด้วย
ถึงแค่เฉียวหน้าแต่เราอะมีหมวกป้องกันไว้อยู่แล้วพวกพี่กิตพี่กิตค่อยๆค่อยๆมาแบบเต้น
อา
หมวก
เฮ้ยเดี๋ยว
ชิลๆ อะ
สล็อต
คำคำ
ก่อนนะพวกนายอย่าย่ามใจไปข้างหน้ามันมีเลเซอร์
อันนี้เลเซอร์เหรอผมดูเป็นหลอดไฟ
เอาออกมาจากไหนอ่ะ
นึกว่าไฟงานวัด
งานวัด
เออ ๆ เหมือนมาก
เออ
ไฟงานวัดเหรอแล้วเขาจะเอาไฟงานวัดมาทำอะไรโอ้โหแต่ก็มีคนตายเพราะไฟงานวัดแล้วนะ
อ้า
โดนไฟดูดไง
เฮ้ยทุกคน
เอา
เรียบร้อยครับ
ทางออก นี่มันประตูทางออก
ใช่ประตูทางออกแต่มันถูกล็อกไว้อยู่อ่ะมันอาจจะมีประตูโรงรถอีกทางหนึ่งที่พอจะไปได้
อ้าว อ๋อนี่ไงต้องกดปุ่ม กดปุ่ม
เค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 
เอ๊ะ
เฮ้
นายระวังเลเซอร์ด้วยนะ
ได้เลยเรียบร้อยตอนนี้ประตูทางออกเปิดแล้วทุกคน let's go
โอ้โฮ
Let's go
มันไม่เห็นเหมือนทางออกเลยอะ
อืมมันเป็นบันไดสู่ความสำเร็จนี
อุ๊ย ฉันเจ่อตังค์
มีเงินเงินในแว่นฮ่า
<chuckles>
อ้าว นาย
อ๋อตกลงเป็นเงินในแว่นเหรอ
ขายเงินแว่นก่อนเหรอ?
เฮ้ยใช่
อ๋อ
ตรงนี้มีเป้าเด้งดึงด้วยแฮะ
คือเงินในแว่นเนี่ย เราเราจะคืนให้เขาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือคืนให้เขาห้าสิบหรือไม่คืน
ฉันคืนให้เขายี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ฉันไม่คืน
ไม่ได้ฉันก็ไม่
อืม
เฮ้ย
คืนเหมือนกัน
นี่ไง ห้องครูใหญ่ห้องครูใหญ่ฉันเจอ
อะไรอะ
เฮ้ยไปฟ้องครูกันฟ้องครู
แล้ว
ไปๆ ๆอุ๊ย
กัน
ๆๆ
เฮ้ยอะไรอะโอ้โห
ๆ ๆ ๆ
อ้า
นี่มันคือกลลวงของฉันเองฉันลอยพวกนายมาตรงนี้เพราะ
เฮ้ย
ทุกคนกดปุ่ม
ว่าฉันจะไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้เด็ดขาด
สามปุ่ม
เปิดประต
เราต้องกดปุ่มทุกอันโอ้ยโอ้โห
ู อ้
รีบออกมาเร็วรีบกดรีบออกเร็ว
เออฉันจะบี้นายให้แหลก ฉันเปิดประตูเรียบร้อยแล้ว
เข้ามาเข้ามา
มันมาแล้วเข้าไปแอบในห้องน้ำเร็วทุกคน
ถ้าเกิดเราโดนจับเป็นไง?
เฮ้ยมีเงินเก็บเงินแว่นก่อน
โอ้โฮ ตอนโดนจับทรมานมากเลยนะเพื่อน บอกเลย
ตรงนี้มีจดหมายด้วยอ่ะเหมือนเป็นจดหมายท้าไฟโอ้โห เขาบอกว่าจะท้ากันตอนที่ปิดภาคเรียนถ้าใครไม่มาเป็นหมาขี้แพ้ลงชื่อบูรี่
ฉันฉันฉันไม่อยากไปหมาคิดแต่เออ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 
เออฉันฉันหอนเลยแล้วกัน
โอ
อ้าว
้
เราหนีเข้าไปในส้วมดีกว่า
โอ้
โอ้โห นี่คือการไฟอย่างนั้นเหรอ
โอ้
โอ้โห
พวกแกไม่มีทางรอดที่นี่คือที่ของฉัน
เฮ้ย
โอ้โห
แกก็เจอกันไปแน่
อ๋อเอาเอาไปโอ
นี่ลงไปเลยตาย
ตกใจมันเร็ว
อะไรกันน่ะ
อู
นายยังไม่
้
เฮ้ยมันเร็วมันเร็วอืม
ทันสู้เลย
เราต้องสู้ ไป
ต้องสู้ถึงจะชนะ
อุ้ย
ฉันต้องสู้
ต้องสู้ถึง
มันตามนายไปติดๆ
โอ้
จะชนะ
เพื่อน
มาแล้วหูยแล้วตัวนี้นี่อย่างเร็วอะ เราต้องแหละเอาตาย
อุ้ยอ้าว
อ๋อฉันตายเหมือนกัน
โดดผ่านมาตลอด
ไปเลยพวกเรา
วู้
เราจะเข้าไปในป่าของมันไปทำไมเล่าโอ้โอ้โทษทีโทษทีเราจะไม่ไปป่าของมัน มาเรียบร้อยแล้วนั่น นั่นมันสถานที่นัดดวลนี่
เฮ้ย
ดูนั่นสิ
ให้เลย
ฉันไม่อยากสู้กับมันเลยอะทำไงดี
นัดดูที่สนามบาส
ถ้าเรายอมให้อาหารกลางวันมาตั้งแต่แรกพวกเราคงไม่โดนอะไรแบบนี้สินะ
แต่ถ้าเราจัดการมันได้ทุกคนในโรงเรียนจะไม่ถูกบูลลี่ไง
เออมันก็ถูกของพี่ไม้นะเนี่ยเฮ้ย
รวมถึงเราด้วยเงินเก็บเงินเก็บเงินแว่น
ฉันเห็นเงิน
เราจะไม่ให้แว่นนะ
พวกเรานี่งกเงินจริงๆมาเจอฉัน
<laughs>
ที่หลังคาบเรียนเขาก็รูปเท่ๆอีกสองรูปแปะ เอาตรงๆนะ ฉันไม่อยากเจอมันเลยอะเฮ้ยพวกนาย
อุ๊ย
โอ้นายมาตามนัดจนได้ฉันไม่ได้อยากจะมาตามนัดซะหน่อย ให้ฉันเล่าเรื่องตอนฉันเด็กๆให้ฟังเถอะนะแต่ก่อนน่ะฉันก็เป็นพวก loser เหมือนพวกนายจนกระทั่งไอ้พวกบูลลี่มันปรากฏตัว ฉันพยายามอธิบายมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าฉันไม่มีตังค์แต่พวกมันก็ไม่เคยแคร์ มาแต่ฉันได้กองลงไปอยู่กับทรายโอ้
โอ้โหก้านคอเลย
น่าสงสาร
โห ในระหว่างที่ฉันเนี่ยกำลังร้องไห้อย่างเจ็บปวดพวกมันกลับหัวเราะ เฮ้ไอ้ขี้แพ้ ฉันตัดสินใจว่าจะไม่ยอมให้ใครมาบูลลี่ฉันได้ต่อไป ฉันพยายามฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่งเพื่อวันที่จะล้างแค้นยะยะ ย่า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  และหลังจากนั้นฉันก็กลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง ในตอนนั้นเองฉันรู้แล้วว่าฉันคือเจ้าแห่งการบูลลี่ขนาดแท้และตอนนี้ฉันจะเอาชนะแกฮะ
ฉันจะยิงบาซูก้าใส่นาย
โอ้ยบูลลี่เหรอโอ้โห
โอ้ยมันโยนลูกบาสใส่ระวังนะ
เอานี่ไปโยนลูกบาสเหรอจะสู้บาซูก้า เจ็บนะเฟ้ยเจ็บนะ
ฉันยิงไปกลางตัวมัน
เจ็บก็เจ็บไปดิ
ฉันยิงเข้าเหล็กดัดมันเลยมันจะต้องโดนคุณ
ผมยิงไปที่ฟันหน้าของมัน
อ๋อฉันจะยิงเข้าไปตรงสิวหัวช้างมัน
หมอว่า
จัดการมัน
เห็นผมยิงที่ฟันหน้าของเขา
นี่ฉันยิงไปที่รูจมูกของเขาแค่ปาลูกบาสเนี่ยสู้อะไรกับขีปนาวุธของฉันไม่ได้หรอกนะโอ้ไม่
โอ้ย เขาเหงือกเหงือกบานไปหมดแล้ว
ไม่นะ วู้ฮู้
เย
วู้
้
ในที่สุดเราก็เป็นเจ้า
และแล้วพวกเราก็สามารถเอาชนะเจ้าแห่งการบูลลี่อัลฟาบูลลี่ขนาดแท้จนได
วู้
้
เราได้ตำแหน่งเจ้าบูลลี่แทน
อย่างนี้ต่อไป ต่อไปเราต้องบูลลี่คนอื่นเขาใช่ไหม
ถูกต้อง
ไม่เราจะไม่บูลลี่ใครอีกต่อไปจุ๊บแจ๊บ
อ๋อ โอเค
เราจะคืนเงินทั้งหมดให้กับเด็กๆที่โดนบูลลี่และหลังจากนั้นเราจะครองโรงเรียนนี้เอ๊ะเอ๊ะ
อ้าวนายบริจาคเหรอฉันฉันฉันเก็บตังค์นะ
ไม่คืนได้ไหม
อ่า
<laughs> บ้าเราจะต้องช่วยเหลือทุกคนสิจะบอกว่าทุกคนเนี่ยห้ามบูลลี่ใครเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นการรังแกคนอ่อนแอเนาะเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ที่สำคัญนะเห็นไหมว่าการที่เราบูลลี่ใครเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความแค้นแล้วก็อาจจะเป็นแค้นฝังลึกฝังลึกฝังลึกเข้าไปอีกทำให้อีกคน
ใช่
อืม
นึงเนี่ยหูยเห็นไหมว่าเขาแค้นมากจนขนาดต้องมาบูลลี่คนอื่นกลับเลยอะ
อืม
ไม่ดีไม่ดีอย่างนี้ไม่ดี
ไม่ดี
ใช
การบูลลี่ย่อม่ระงับด้วยการไม่บูลลี่
เลย
ถูกต้อง โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับ Bully Obby นะคะและถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบ
ย
บายบาย
ายบุรี